สำหรับข้าราชการบำนาญที่มีชื่อเสียงซาบซึ้งพระพันปีหลวงการเป็นแบบอย่างคนไทย ทรงเป็นการสร้างความประทับใจและความสนใจในวงการศิลปะและวัฒนธรรมของประเทศไทย พระพันปีหลวงทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรงดงามทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย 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 ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทอ รงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตร ประด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน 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 พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้ ห่อกับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระจริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความ ประทับใจให้กับประชาชน พระริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทย ที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับประชาชน พระริยวัตรด้านใดทรงเป็นแบบอย่างคนไทยที่มีความงดงามและความสามารถในการสร้างความประทับใจ